เป็นคนที่ คอยผลักดันปายมาตั้งแต่ก้าวแรกของการขึ้นเวที คอยให้กำลังใจฝึกสอนร้องเพลง และสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ เป็น เป็นคนที่ ถือว่าเป็นแบบอย่างในชีวิตของปายคนหนึ่งเลย คือเขาไม่เคยว่า เขามายืนอยู่จุดนี้เขาจะต้องการอะไร เพื่อต้องการให้ครอบครัวสุขสบาย แล้วก็เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เขา ผลักดันทุกคนเลยพี่เปรียบเสมือนของปายเขาคือฮีโร่เขาคือฮีโร่คือเพื่อนที่ผมรักมากที่สุดครับ
ปายคือจิ๊กซอว์ตัวสำคัญของนุกเลย ทุกวันนี้ที่มีแบบนี้ได้ก็เพราะปายเพราะปายเลย นอกจากจะเป็นเพราะพี่สิงห์แล้วพี่สิงห์ได้นำพาเข้าไปในค่าย ได้ไปเจอกับปาย ก็เพราะปายเป็น เหมือนกับจิ๊กต่อจิ๊กซอว์ตัวสำคัญ ถ้าไม่มีปาย มาต่อลงในในช่องว่างอีกช่องหนึ่งก็ คงอาจจะไม่ได้มีวันนี้หรอกนะครับ ถึงปายจะไม่ได้เข้ามาดูแต่ว่า ก็อยากให้ปายรู้ว่าคุณ ก็เป็นฮีโร่สำหรับผมเหมือนกันนะครับ